เอาสวัสดีครับพี่น้องเอาวันนี้ เดินท่อนะครับเนี่ยเอาท่อมาเดินครับเอาท่อมาวาง เครื่องมาวางเอาเครื่องมาจอดวางแล้วครับ วางท่อครับ นี่ แปลงห้าไร่ครับ ยกร่องเสร็จแล้วเตรียมแปลงเสร็จแล้วครับ พี่น้อง ตอนนี้เดินท่อ จะปล่อยน้ำหยดครับพี่น้อง จะลงมือปลูกครับนี่ ครับห้าไร่ครับ ตอนนี้ ยกร่องเสร็จแล้วครับพี่น้องนี่ ยกร่องเสร็จแล้วครับ ห้าไร่ครับ เตรียมแปลงปลูกมันเทศ ครับพี่น้องนี่ห้าไร่ นะครับพี่น้องเนาะนี่ วางท่อครับ เดี๋ยว กำลังจะมา ต่อครับ ต่อท่อครับ นี่ เดิน เดินท่อมาจาก สระจากบ่อน้ำ ที่จะดึงมา ก็ไกลอยู่ครับประมาณ สองร้อย สองร้อยกว่าเมตรครับ เอาเครื่องมาวางนี่เลยครับ ที่ข้างแปลงหน้าแปลงนี่เลย จะไม่วางติดอยู่กับบ่อน้ำสระนะครับ จะใช้ระบบ ดูด ไกลๆเลยครับเอา เดี๋ยว ปั๊ม หอยโข่ง ดูดมาเลยครับ ดูดขึ้นมาจากสระเลย ใช้กระโหลกยาวๆต่อท่อยาวๆเลยครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องเนาะนี่ นี่ครับ ดูเลยครับ ครับเตรียม เตรียมแปลงแล้วครับพี่น้องนี่ นี่ ยกล่องแล้วครับ ย่องดูด้านหลังครับพี่น้องนี่ ห้าไร่ครับพี่น้องนี่ ครับ พี่น้องเนาะนี่ ครับ นี่ ครับดูกันจะจะ กันไปเลยนี่ครับ ที่กัน ผมวาง วางท่อ ตรงปลาย หัวแถวยกร่องเลยนะครับ นี่ ตรงปลายร่องที่ที่ยกไว้นี่ครับ จะเดินสายน้ำหยดยาวไปเลยครับ ยาวเลย ร่องชักร่องยาวครับพี่น้อง ครับขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะสวัสดีครับ